มาค่ะ วันนี้แม่ไหมจะพาไปเที่ยวโคราช จะมารีวิวโคราชบ้านเองเนาะ เออ พูดภาษาโคราชเลยเด้อเนาะ สองวันหนึ่งคืนนะ ก็ก่อนอื่นก็มาถึงร้านเขาใหญ่นะคะ ก็นี่รายการอาหารนะคะ ก็ประมาณบ่ายนะคะ รายการอาหารเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็รสชาติใช้ได้นะคะ ใครมาลองชิมดูนะคะ ร้านครัวเขาใหญ่นะคะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับกาแฟนะคะ ที่ อ่า ร้านอะไรลืมชื่อข้างๆร้านครัวเขาใหญ่เลยนะคะ เป็นคาเฟ่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เด้อ พี่น้องเด้อเนาะ ก็ดูเอาบรรยากาศเนาะ เออ
ว่าไป
อ่ะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ คืออันนี้ ใส่แต่น้ำผึ้งไม่ใส่น้ำตาลทรายเลย อร่อยมาก
หน้าร้าน
ร้านสวยค่ะ เป็นสไตล์วินเทจคลาสสิก ก็จะประดับด้วย นี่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 บาบารา
เราอยู่ที่ร้านอะไรกันคะ
เอิ่ม
เอิ่ม
คุณสุภาวดีรีวิวหน่อย
อ่ะว่า ดูชื่อเอา โอเคตามนี้
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา เอ่อ ร้าน ร้านไม่ใช่ รีสอร์ทนะคะ เป็นไร่ เอ่อ ทองสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกิจกรรม ก็จะมีที่พักด้วยนะคะ เห็นเขาว่านะ แต่เราไม่ได้พักที่นี่ นี่เข้าไปในนี้ก็จะเป็น อ่า จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าก็จะแต่งแบบวินเทจ วินเทจ เนี่ยก็จะมีม้านะคะ ใครสนใจขี่ม้านะคะ ก็จะราคาจำไม่ได้ อันนี้เราเดินนะคะ ไปขึ้นรถรางนะคะ เพื่อจะไปเล่นของเล่นในไร่ทองสมบูรณ์นะคะ นี่ก็บรรยากาศนะคะ ใน ไร่ทองสมบูรณ์ทางเข้าก็จะเป็นรถม้าประมาณนี้นะ
ไร่ทองสมบูรณ์
ก็จะมี อ่า พ็อปให้ถ่ายรูปนะคะ นี่ก็จะเป็น อ่า ป้ายนะคะ ป้ายเข้าไร่นะคะ นี่ก็จะเป็น รถรางที่เราจะรอขึ้น อันนี้ก็เราก็จะขึ้นไปแล้ว แตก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 ไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า เข้าไปในไร่แล้วจะมีอะไรนะคะ ด่านแรกเลย แล้วก็จะเป็นเจอต้นไม้รูปหัวใจเนาะ ต้นไม้รูปหัวใจนี่ เห็นไหม เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเราจะเอา ภาพมาให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นรถรางนะคะก็ถ่ายรูปสวยค่ะ มันเป็นต้นไม้รูปหัวใจเขาเข้าใจทำนะคะ อ่า โอเค มีเด็ก มีเด็กอยากช่วยพากย์ อ่า โอ้ รถ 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 ลูก รถ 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 อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าประมาณนี้นะคะ โอเค
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ่ายออกมาแล้วก็จะสวยนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าเรามาถึงร้านของเล่นไม่ใช่ร้าน กิจกรรมของเล่นแล้วนะคะ จะเป็นโกคาร์ทนะคะอ่าตรงนี้นะคะ ปล่อยเบรกแล้วก็ไหลไปตามทางนะคะปล่อยเบรกแล้วก็ไหลไปตามทาง โอเค ก็อ่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็ตรงนี้ก็ ถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เราก็อาศัยถ่ายตอนที่เขาสาธิตนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ก็เบรกตามเบรกนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ถลายถลายไปแล้วก็หัก เลี้ยวเหมือนขับรถนะคะ เบรกเมื่อต้องการเบรกนะ ค่อยๆไป อ่า ขากลับเราก็จะนั่งกระเช้ากลับนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการนั่งกระเช้ากลับนะคะ เพราะว่ามันลงเนินเนาะเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นเนินๆนะคะ แล้วก็นั่งกระเช้ากลับขึ้นไปสนุกค่ะ ไว้มาลองกันนะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะคะของ ไร่ทองสมบูรณ์นะ ก็จะสนุกประมาณนี้ก็นั่งกระกระเช้ากลับไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวกระเช้านะ ก็จะให้เห็นโดยรอบก็จะมีเขานะคะ มองลงไปก็จะสวย หน้าฝนก็จะเขียวขจีแบบนี้นะ โอเค ไปดูกิจกรรมที่สองกัน อ่ะมากิจกรรมที่สองนะคะ ก็อ่านี่ก็เป็นการกำลังใส่อุปกรณ์นะคะ เป็นเป็น นั่งสลิงขึ้นไปนะคะ สลิงลง สลิงลงพูดผิด อ่า นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการแต่งตัวก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เขาก็จะ เนี่ย ก็จะได้ลงแล้ว เพื่อนก็ได้ได้ลงแล้ว นี่ก็จะกำลังจะลงนี่ ลงก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ใครมือไม่สั่นสามารถอัดวิดีโอได้เลยนะ ตรงนี้นะ อ่ะ แม่ก็จะลงแล้วก็อัดให้ดู นี่ก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นโกคาร์ทนะคะ ข้างบนก็จะเป็นเนี่ยสลิงลอยตัวนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่า แล้วลงเรียบร้อยแล้วก็จะนั่งกระเช้ากลับเหมือนเดิมนะ โอเค
กระเป๋าบางตีนหมดเลยอ่ะ
เพื่อนๆก็รอถ่ายรูปให้นี่ อันนี้ก็นั่งกระเช้ากลับเหมือนเดิมนะ เพื่อนที่สวนกันก็ถ่ายรูปให้น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณ ช่างภาพนะคะ จากเพื่อนที่ให้เห็นบรรยากาศนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ก็นั่งกระเช้ากลับ อันนี้เราก็ถ่ายเองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ เวลาน้อยไปหน่อยนะคะ เล่นได้ห้าอย่าง แต่เราเล่นได้สองอย่างนะ ใครจะมาก็แผนเวลาดีๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรถ เอ วี นะคะ เอ วี เอ วี นะคะ นี่ก็จะมองไกลๆก็จะเห็นนะ ก็จะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เล่นนะคะ นี่ก็เพื่อนๆนั่งรถกลับกัน มาถ่ายรูปที่ต้นไม้ อ่า รูปหัวใจ นี่ก็จะเป็น อ่า บรรยากาศรูป อ่า ต้นไม้รูปหัวใจนะคะ นี่ก็จะสวยๆประมาณนี้เลย เขียวขจีประมาณนี้เลย มาเที่ยวหน้าฝนนะ แล้วก็ฝนไม่ตกบรรยากาศก็จะดีๆนะคะ นี่ทางกลับก็จะมาร่อนพลอยนะคะ จะมี อ่า ร่องน้ำอย่างนี้นะ ให้ร่อนพลอยนะคะ ใครดวงดีก็ได้ไป ใครดวงไม่ดีก็ไม่ได้ตามสภาพเนาะ อ่า เสร็จเรียบร้อยวันที่สองเรามาปลูกป่ากันนะคะ ก็เนี่ยบรรยากาศจะมาปลูกป่านะคะ สร้างโลกสีเขียวให้โลกนะคะ เพื่อลูกหลานของเรามาทำดีกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประธานกล่าวเปิดพิธีนะ เรามากิจกรรมปลูกป่านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะ เพื่อนก็จะเริ่มหาหลุมของตัวเองแล้วนะคะ นี่ก็จะ ทุกคนก็จะดูหลุมของแต่ละคนนะคะ ก็จะได้ต้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่แม่ไหมก็จะปลูกนะคะ แม่ไหมก็จะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สริต้า สู้
ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไอเดียเขาดีมากเลยนะคะ เอาไม้ไผ่มาเป็นที่ตักปลูกนะคะ เนี่ยขากลับนะคะ ของวันที่สองเราก็จะแวะร้านตำโคราชนะคะ โอ้โหส้มตำอร่อยมากแซ่บมากนะคะ ใครมาก็แนะนำนะคะ ร้านนี้นะคะ แซ่บอีหลีเด้อนะคะ ปูปลาร้าแซ่บมากแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แวะฟาร์มโชคชัยนะคะ ที่เป็น favorite ของโคราชนะคะ พลาดไม่ได้เลยก็มาให้อาหารม้านะคะ ให้อาหารแกะนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแกะมีม้านะคะ แล้วก็ บรรยากาศหลังฝนตกนี่จะดีมากนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ลมเย็นสบายนะ แล้วก็จะมีสวนดอกไม้อยู่ข้างหลังนะคะ สีเหลืองๆแม่ไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่า ด้วยเวลาด้วยเราต้องไปกินไอติมต่อด้วยนะคะ ก็ใครมีเวลาก็เชิญเลยนะคะ ฟาร์มโชคชัยนะคะ นี่จะมีม้านะคะโอเค อันนี้ถ่ายมาให้ลูกสาวดู ลูกสาวชอบดูม้า ดูแกะเนาะ อันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่สนุกเนาะ แล้วก็บรรยากาศมันดีไม่ร้อน เที่ยวหน้าฝนด้วยเขียวขจีจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่ เออ กิจกรรมที่เราไม่เคยทำแล้วก็สนุกมาก นี่เพื่อนก็ให้อาหารแกะนะคะ มีความสุขมากมายเนาะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศกัน ให้อาหารแกะเรียบร้อยแล้วก็มาให้อาหารคนกันบ้าง เราก็จะแวะกินไอติมนะคะ ที่ฟาร์มโชคชัยนี่แหละนะ
สองรสได้ไหมคะ
ก็ได้มาถ้วยหนึ่งอร่อยเนาะก็นี่ประมาณนี้อ่ะอันนี้เป็นรูปที่เพื่อนถ่ายสวยไหมอ่ะมีชิงช้าเนาะปิดทริปโคราชนะคะ เที่ยวโคราชหนึ่งคืนสองวันนะ อย่างไรฝากเป็นกำลังใจให้แม่ไหมกดหัวใจกดบวกเพื่อนๆด้วยนะ ขอบคุณค่ะ